คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในที่สุดแหล่งหา Primogem แหล่งใหญ่ก็ได้ reset ให้เราได้เก็บรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นหนึ่งแนวทางในการเก็บรางวัลครบใน Spiral Abyss ชั้นที่ 12 ประจำเดือนมีนาคม 2568 ครับ แต่ก่อนอื่นใดเราไปดูตัวช่วยสำหรับ Spiral Abyss รอบนี้กันก่อนครับ เมื่อตัวละครทำการทุ่มโจมตีโดนศัตรู ก็จะมีการปล่อยคลื่นกระแทกออกมาในบริเวณนั้นสร้างความเสียหายจริง โดยเอฟเฟกต์ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งทุก 3 วินาทีครับพรแห่งจันทราคราวนี้นับว่าช่วยเราได้เยอะหรือเปล่าวะสำหรับผมนะครับคือมันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะผมไม่ได้เล่นแนวทุ่มโจมตีครับ ตัวช่วยที่ 2 คือตัวช่วยประจำชั้นที่ 12 buff ประจำครึ่งบนความเสียหายน้ำที่เกิดจาก skill ธาตุจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 75%ฟูรินะนี่คือยิ้มแฉ่งเลย ส่วน buff ของครึ่งล่างตัวละครจะสร้างความเสียหายจากการทุ่มโจมตีได้เพิ่มขึ้น 75%ก็เป็นธรรมดาครับ น้องวัวกับป้านกมาไม่พรแห่งจันทราก็ต้อง buff ประจำห้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่คราวนี้อวยสองทางใครมีทีมทุ่มโจมตีก็สามารถเอาลงห้องล่างได้นะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น คราวนี้เรามาดูแนวทางการจัดทีมของผมกัน ก็จะแหวกแนวนิดนึง ครึ่งบนผมจะเล่นเป็นคุณหนูนาเวีย น้องฟูรินะ น้องซิกวิน และก็น้องชิโอริ แล้วทำไมครึ่งบนผมจึงจัดทีมแบบนี้ ก็ต้องบอกตามตรงครับว่ามันเกิดจากความหัวร้อน ตอนแรกผมจัดเป็นทีมโคโคมิ Hyper Bloom เพื่อไปละลายเกราะ Abyss ธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าของห้องที่ 1 ครึ่งบน แต่ปรากฏว่าครึ่งบน monster มันมากันหลายรอบ ไม่ว่าจะเป็นห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 มาห้องละ 3 รอบ มาจำนวนอาจจะไม่เยอะแต่เลือดโคตรเยอะโคโคมิ Hyper Bloom ที่ผมเล่นมันสามารถผ่านได้แต่ทำเวลาได้ไม่ดีเท่าไหร่ทำให้มันส่งผลกระทบต่อห้องล่างครับสำหรับเกราะธาตุไฟยังไม่เป็นไร เรามีฟูรินะกับน้องซิกวิน แถมน้องฟูรินะยังได้รับ buff จากครึ่งบนด้วย ส่วนเกราะธาตุสายฟ้าก็ต้องยอมรับตามตรงว่าธาตุหินกับธาตุน้ำอาจจะละลายช้าหน่อย ละลายช้ามันไม่ได้แปลว่าละลายไม่ได้ สรุปแล้วเล่นไปเล่นมาสำหรับครึ่งบนทีมนี้ทำเวลาได้ดีมากเลยครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าครึ่งบนน่ะห้องที่ 1 ยากสุดห้องที่ 2 ห้องที่ 3 ไม่เท่าไหร่แต่ทีมต้องทำ damage ได้ค่อนข้างสูง และที่สำคัญเกราะธาตุไฟค่อนข้างเยอะ ส่งผลให้ damage ธาตุน้ำเลยค่อนข้างสำคัญครับ มาในส่วนของครึ่งล่างผมใช้เป็นทีมลูกผสมไรเดนโชกุนมันก็คือทีมแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยใช้ท่านไรเดนเป็นแกนหลักในทีมจะประกอบไปด้วยท่านแม่ไรเดนน้องสบู่เบเนตน้องนาฮิดาและก็ดีเจสาวชิโดเนนครับ แล้วทำไม ครึ่งล่างผมจึงจัดทีมแบบนี้มอนมันถึกเลือดมันเยอะ damage เลยต้องถึงท่านแม่ของผมมาซีที่ 3 damage ถึงแน่นอนเบนเน็ตเอามา buff ท่านแม่อีกอย่างหนึ่งห้องล่างต้องมี damage ธาตุสายฟ้าไปด้วยนะครับเพราะเราจะไปเจอกับบอสรูบิกฟาโรเจ้าบอสตัวนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราต้องเติม damage ธาตุสายฟ้าเข้าไปมันถึงจะเผยตัวล้มลงให้เราตีฟรีครับและก็เพราะบอสตัวนี้เช่นกันผมก็เลยเอาน้องนาฮิดะมาอยู่ห้องล่างในจังหวะที่บอสตัวนี้มันล่องหนถ้าเกิดมี skill ธาตุของน้องนาฮิดะติดอยู่ที่ตัวล่องหนยังไงเราก็รู้ตำแหน่งของมันแล้วถ้าเกิดในจังหวะที่มันล่องหนอยู่เราสามารถทำปฏิกิริยาธาตุบีบอัดใส่มันได้มันจะเป็นทางลัดในการเผยตัวมันให้มันล้มลงให้เราตีฟรีครับส่วนดีเจสาวชิโรเน่นนอกจาก buff แล้วผมเอามาปีนเสาโฟจิสตันของบอสตัวนี้ครับยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้น12ห้องที่ 1 ครึ่งบนสำหรับครึ่งบนเราจะเจอกับ monster ทั้งหมด4ตัวซึ่งมันจะแบ่งมา3ละรอบและรอบแรกมันจะเป็น monster ตัวนี้ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้เกราะธาตุหินโผล่ออกมาให้เราตีก่อน1ตัวสำหรับเกราะธาตุหินใช้ดาบใหญ่หรือ damage ประเภทระเบิดยกตัวอย่างเช่น Overload หรือจะใช้ damage ธาตุหินก็สามารถทำลายเกราะธาตุหินได้แต่ตอนที่ผมเล่นทีม Hyper Bloom คือมันเข้าไม่สนเกราะเลยนะตรงจุดนี้อาจจะเป็นเพราะเกราะภายในไม่ใช่เกราะภายนอกแม้ว่าเราจะไม่ทำลายเกราะ damage ธาตุอื่นก็สามารถเข้าได้ถึงจะเข้าได้ไม่เต็มที่ก็ตามครับและรอบที่ 2 เราจะมาเจอกับ Abyss 2ตัวซึ่งจะเป็นเกราะธาตุสายฟ้าและก็ธาตุไฟสำหรับ Abyss พวกนี้เราต้อง setting ให้พวกมันอยู่ใกล้กันไม่ว่าจะเป็นวิธีการวิ่งไปมุมใดมุมหนึ่งแล้วหลอกล่อให้พวกมันเดินเข้ามาซ้อนกันหรือจะใช้ลูกซองยิงอัดตัวใดตัวหนึ่งให้มันถอยไปชนอีกตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ทำ damage ใส่พวกมันพร้อมกันในคราวเดียวกันครับส่วนเรื่องละลายเกราะผมได้กล่าวไปแล้วทีมนี้ไม่มีปัญหาถึงจะละลายได้ช้าหน่อยแต่มันก็เร็วกว่าธาตุหินทีมอื่นครับและรอบที่ 3 เราจะไปเจอกับ monster ที่มันจะดูดพลังงานธาตุของเราไปเป็นเกราะสีขาวของมันให้เราโจมตีทำลายเกราะสีขาวของมันให้หมดแล้วมันจะล้มลงและเมื่อมันล้มลงมันจะคืนพลังงานให้กับเราครับ ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่างชั้นที่ 12 ห้องที่ 1 ครึ่งล่างเราต้องจัดการ monster ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน 2 ตัวที่ว่านี้มันจะแบ่งกันมา2นะรอบรอบแรกมันจะเป็นนักอัญเชิญโจรทะเลทรายเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจสัตว์อัญเชิญของมันแต่ถ้าเกิดเราสามารถจัดการสัตว์อัญเชิญของมันได้มันจะนั่งท้อใจให้เราตีฟรีครับส่วนละรอบที่ 2 มันจะเป็นบอสเห็ดไก่สำหรับบอสตัวนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จักมันกันดีอยู่แล้วเป็นหนึ่งในบอสประจำภูมิภาคสุเมรุซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในบอสที่อยู่ใกล้กับ warp เพราะมันอยู่ใกล้ warp เลยกลายเป็นหนึ่งในบอสที่ใครหลายคนใช้ลอง damage รวมไปถึงคนทำคลิปก็ไปลองกับบอสตัวนี้เป็นประจำครับ ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นที่ 12 ห้องที่ 2 ครึ่งบน เราต้องจัดการ monster ทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งมันจะแบ่งกันมาทั้งหมด 3 ละรอบละรอบละ 1 ตัวละรอบแรกมันจะเป็น Ruin Guard ประเภทปลาหมึกสำหรับตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ รีบจัดการและไปต่อระรอบที่ 2 ครับ และรอบที่ 2 ก็เป็น Ruin Guard Golem ตัวใหญ่ไม่มีอะไรมากเช่นกัน อารมณ์ประมาณตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ระรอบที่ 1 ระรอบที่ 2 มันมาเพื่อถ่วงเวลา ส่วนระรอบที่ 3 เราต้องไปเจอกับบอส ซึ่งผมเรียกว่าบอสรูบิกเลโก้สำหรับเจ้าบอสตัวนี้เราสามารถไปหามาได้ที่ภูมิภาคอินาซึมะเป็นบอสที่ถ้าเกิดเราปล่อยระยะเวลาไปประมาณนึง หรือจัดการมันจนเหลือพลังชีวิตแค่1ใน 3 มันจะเข้าสู่สภาวะล็อกเลือดแล้วเรียกลูกน้องมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ลูกน้องทั้ง 4 มันจะมี 1 ตัวที่ฐานเปล่งแสง และตัวที่ฐานเปล่งแสงมันจะมีขีดพลังชีวิตให้เราจัดการลูกน้องตัวนั้น เมื่อจัดการเสร็จแล้วบอสมันจะคลายการล็อกแล้วนอนให้เราตีฟรีอยู่พักนึงครับ
How the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่างชั้นที่ 12 ห้องที่ 2 ครึ่งล่าง สิ่งที่เราได้พบเจอก็คือบอสรูบิกฟาโรเจ้าบอสตัวนี้เราสามารถไปหามาได้ที่ภูมิภาคสุเมรุเขตทะเลทรายสำหรับเจ้าบอสตัวนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันล่องหน ถ้าเกิดเราใช้วิธีปกติธรรมดาในการคลายการล่องหนของมันจะเสียเวลาพอสมควรแต่ถ้าเกิดเราใช้ปฏิกิริยาบีบอัดใส่มันในจังหวะที่มันล่องหน มันก็จะเผยตัวตนนอนเสียให้เราตีฟรีอยู่พักนึงเลยครับ
Got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no.
ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นที่ 12 ห้องที่ 3 ครึ่งบน ก็ยังคงคอนเซปต์3ละรอบ เราต้องจัดการ monster ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ทั้ง 4 มันจะแบ่งกันมา 3 ละรอบและรอบแรกจะมา 2 ตัวด้วยกัน ทั้ง 2 ตัวที่ว่านี้เป็นโจรทะเลทรายไม่มีอะไรมาก รีบจัดการให้จบแล้วไปต่อรอบที่ 2 กัน และรอบที่ 2 มันจะเป็น monster ที่ตัวติดไฟตลอดเวลาสำหรับพวก damage ธาตุน้ำเห็นตัวนี้คือยิ้มแฉ่งเลย ส่วนรอบที่ 3 มันจะเป็นบอสปูยักษ์หนึ่งในบอสประจำภูมิภาคฟอนเทนสำหรับบอสตัวนี้มันจะมีเกราะธาตุไฟหุ้มตัวของมันอยู่ คือเราสามารถโจมตีเข้าพลังชีวิตของมันโดยตรงได้นะครับ แต่มันจะโดนเกราะธาตุไฟบั่นทอน damage ไปมากพอสมควร เราต้องทำลายเกราะธาตุไฟของมันก่อน ไม่เช่นนั้นเสียเวลาแน่นอนครับ
That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away?
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่าง ชั้นที่ 12 ห้องที่ 3 ครึ่งล่าง สิ่งที่เราจะได้เจอก็คือเจ้าบอสเครื่องจักรสร้างเสาตัวนี้หนึ่งในบอสประจำภูมิภาคนักลาน เป็นบอสตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโคตรถึกไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลือดเยอะหรือมันป้องกันธาตุสายฟ้าได้เยอะ ถ้าเกิดผมทำเวลาครึ่งบนได้ไม่ดี ผมต้องได้รีจากห้องนี้แน่นอนครับ อย่างไรก็ตามเจ้าบอสตัวนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันสร้างเสาโฟจิสตันซึ่งเราต้องไปทำลายแกนพลังงานบนเสานั้น เพื่อทำให้บอสมันล้มลงแล้วเราจะได้ตีฟรีครับ แล้วเจ้าการขึ้นเสาโฟจิสตันนี้เราจะขึ้นโดยวิธีการปกติธรรมดาไม่ได้ เราอาจจะต้องขึ้นผ่าน skill ตัวละครบางตัวละคร ยกตัวอย่างเช่นขี่ลูกข่างขึ้นไป ขี่โรลเลอร์เบลดขึ้นไป หรือจะขี่บิ๊กไบค์ขึ้นไปก็ได้ครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Spiral Abyss 12 รอบนี้ มันทำผมหัวร้อนพอสมควรเลยนะ จะเห็นได้ว่าตัวผมเองอะเล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่ แต่มีตัวละครให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่ลงทุนกับเกมนี้เยอะหรือเล่นเกมนี้มานาน มีตัวละครที่ตอบโจทย์การใช้งานกับ Spiral Abyss รอบนี้พอดี อาจจะพูดได้ว่าสบายบรื๋อกับกลุ่มคนเหล่านั้น แต่สำหรับใครที่มีตัวเลือกการใช้งานไม่เยอะ ถ้าเกิดไม่ไหวก็เอาเท่าที่ไหวครับ อย่าไปแลกกับสุขภาพจิตเลยครับสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปได้ แต่ในคลิปนี้ถ้าเกิดมันมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ผมพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?